สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ read's matter podcast นะครับ podcast ที่จะนำความรู้ที่เป็น timeless มาแบ่งปันกัน อยู่กับผม Rachen เพ็งสัง ขอเล่าเรื่องนี้เป็นสรุปของการทำงานในช่วงที่ผ่านมาสักนิดหนึ่ง ที่ผ่านมาที่ผมเริ่มทำพอดแคสต์ ผมได้เรียนรู้เรื่องราวหลายอย่างมาก แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ ที่เป็นประเด็นสำคัญมาก สำคัญจริงๆ ที่รู้สึกตัวได้เลยว่าเรื่องนี้เรารู้อีกแล้ว เราเหมือนจะเข้าใจมันมา แต่เราเพิ่งมาเข้าใจมันเมื่อ เมื่อไม่กี่วัน หรือว่าไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เอง คือเรื่องของชีวิต คือชีวิตเนี่ยมัน มันเดินหน้าไปเรื่อยๆใช่ไหม พอมันเดินหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า เราไม่รู้เลย เราไม่รู้เลยว่าวินาทีถัดไปเนี่ย เราจะเจอกับเรื่องที่ดีหรือไม่ดี แต่ดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็อยู่ที่ อยู่ที่ อยู่ที่ความรู้สึกเราใช่ไหม ว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นแล้วมัน มันพอใจเราคือมันดี มันไม่พอใจเราคือมันไม่ดี แต่เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่เราทำได้ อันนี้คือที่ผมรู้มาเลยนะ ที่ผมเกิดไอเดียขึ้นมาเลย แล้วก็อยากจะอัดเสียงตอนนี้ขึ้นมาเลยก็คือ สิ่งที่เราทำได้ไม่ว่าอะไรอนาคตอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ย เราทำสิ่งที่ดีที่สุดของนาทีนี้ ที่เราทำได้ เท่าที่เราทำได้ณนาทีนี้ตัดสินใจ สิ่งที่เราตัดสินใจนาทีนี้อาจจะถูกก็ได้ ถ้ามองย้อนกลับมา หรืออาจจะผิดก็ได้ แต่มันสมเหตุสมผลที่สุดแล้วที่เราทำมันเพราะว่ามันเหมาะสมที่สุด มันมีเหตุผลที่สุดในนาทีนี้ ณ นาทีที่เราตัดสินใจ เราลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เท่าที่เรามีข้อมูล เท่าที่เรามีความรู้ เท่าที่เรามี เท่า เท่าที่สิ่งที่เราหาได้รอบตัว สิ่งที่เรามี สิ่งที่เราพอจะทำได้เนี่ย ณ นาทีนั้นดีที่สุดแล้วเนี่ย มัน มันไม่ผิดหรอก มันไม่ผิดหรอก แต่ว่า อย่าลืมว่า ถ้าเราเจอเรื่องที่ มันดีกว่าในวันพรุ่งนี้ พอวันพรุ่งนี้กลายเป็นวันนี้ เราจะต้อง ทิ้ง ทิ้งสิ่งที่ แย่กว่าในเมื่อวาน แล้วก็ ทำให้เป็นมาตรฐานของวันนี้ ให้เป็นมาตรฐานของสิ่งที่เรารู้ณวันนี้ อันนี้เป็นการ ที่ผมได้เรียนรู้ครั้งใหญ่หลวงเลยว่า ถ้าเรารอ เราไม่ได้ทำอะไรสักที เราไม่ได้ทำอะไรแน่นอน ผมเริ่มลงทุนในตลาดหุ้น ตลาดมีความผันผวนสูงมาก สูงจนผมคิดว่า ผมอาจจะรับมือมันไม่ไหว แต่ว่า ลองทำทดสอบแล้วก็เกินเกณฑ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ รับความเสี่ยงได้สูง แต่ว่าพอลงทุนจริงๆ เรารู้สึกเลยว่า เราอาจจะรับมันไม่ไหว เพราะว่ามันเสี่ยงสูงมาก มันผันผวนมากกับตลาด ช่วงนี้ สิ่งที่ผมทำได้จริงๆก็คือ เท่าที่มีข้อมูล เท่าที่ผมมีข้อมูล ผม ต้องลง ผมต้องลงทุน ผมก็ต้องเลือก เมื่อถึงวันที่ต้องลงทุน ตามแผน ตามแผนของเรา เราก็ต้องลง เมื่อถึง วัน เมื่อถึงเวลาที่ต้อง ทำการลงทุน ผมก็ต้องทำ เท่าที่ทำได้ที่ดีที่สุด ก็ให้มันเป็นไปตามนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่ณวันนี้ เราก็ ทำมันไปเท่าที่ดีที่สุดที่เราทำได้ ถ้าอนาคต ในรอบหนึ่งปี ในรอบสองปีตามแผนของเรา เจอ การลงทุนประเภทที่ดีกว่า หรือว่า มีหุ้นตัวที่ ให้ผลตอบแทนได้ใกล้เคียงกับที่เราคิดมากขึ้น ก็อาจจะต้องมาปรับแผนกัน แต่ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เพื่อสู้กับความผันผวนเนี่ย การ ทำอะไรตามเวลาเนี่ย ถือว่าดีที่สุดแล้ว ณ ณ ณ จังหวะนี้ เหมือนกันครับ ตอนที่ผมผลิต เสียงออกมา ผลิตคลิปเสียงออกมา ผมรู้สึกว่า มันไม่ดีหรอก ก็ย้อนกลับไปวันเนี้ยวันที่หก หก ตอนที่หกสิบกว่าเนี่ย ย้อนกลับไปมองวันแรกที่เริ่มทำเนี่ย งานชิ้นแรกที่เริ่มทำเนี่ย รู้สึกว่า คุณภาพ อาจจะน้อยไปหน่อย คุณภาพอาจจะน้อยไปหน่อย แต่ก็เพราะว่างานชิ้นนั้นแหละ มันถึงมีงานชิ้นนี้ งานชิ้นที่หกสิบกว่าเนี่ย ถ้าไม่มีงานชิ้นแรก ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีถึงหกสิบกว่าชิ้นหรือเปล่า แต่ถ้าเทียบกับคุณภาพถ้าผมรอให้ผมพร้อม เซต เสียงตั้งค่าเสียงเป็นตั้งค่าไมค์เป็น ตัดต่อเก่งกว่านี้อีกสักหน่อยหรือว่า เลือกรูปภาพหรือ มีวิธีการวาง layout ดีกว่านี้อีกสักหน่อยแล้วมาทำก็ อาจจะไม่ได้เริ่มทำก็ได้ หรือว่า อาจจะเลิกไปก่อนอะไรเงี้ยก็ได้แต่สิ่งที่ผมทำก็คือ ผมไม่รู้แหละมันดีที่สุดของผมในตอนนั้นแล้วถ้าผมเจอเทคนิคอะไรใหม่ๆผมมาอัปเดตเพิ่มผมมา เพิ่มเติมเพิ่มเข้าไปทีละนิดทีละนิด ผมค่อยๆถ่ายทอด เรื่องราวของตัวเองออกมาแล้ว สามารถแสดงความจริงใจได้ออกมาเรื่อยๆช่วงแรกๆอาจจะมีการประดิษฐ์ประดอยคำอาจจะมีการใช้ จินตนาการ บวกกับความรู้ ซะส่วนมาก ช่วงหลังๆก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์ซะส่วนใหญ่เพราะว่าผมรู้สึกว่าผม พอเตรียมตัวเล่าเรื่องไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเรา ไม่ได้มีความรู้อะไรพอที่จะไปสอนใครเลย เราแค่รู้ใน บางเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองเพราะฉะนั้นผมเล่าประสบการณ์จะดีกว่าว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมคือผมได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง จะดีกว่าจะดีกว่าการที่ผมไปหยิบความรู้จาก แหล่งนั้นแหล่งนี้แล้วผมอาจจะ ไม่ได้รู้ว่ามันคืออะไรจริงๆอธิบายไปตามที่เข้าใจที่อ่านเว็บแรกได้ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์กับใครเลย หนึ่งและอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์กับผมเลยเพราะว่า มันเป็นงานที่ทำแล้วผมไม่ได้เข้าใจว่ามันคืออะไร ผมอาจจะไปอ่านหนังสือเล่มที่ดีที่สุดมาสิบเล่มแต่ผมก็ไม่ได้เข้าใจว่ามันคืออะไร ผมคิดว่าผมเล่าประสบการณ์เนี่ย เป็นการ แชร์เรื่องที่ ให้คนอ่านได้อ่านชีวิตผม ได้อ่านจากเรื่องราวจริงๆที่ผมเจอแล้วผม ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากกว่า เพราะว่าแต่ละฉากที่ผมเผชิญอยู่ รวมถึงนาทีนี้รวมถึงสิ่งที่ผมทำไปแล้ว มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมรังสรรค์ได้ณนาทีนั้น ผมไม่รู้สึกว่า ผมผลิตงานแย่กระจอกอะไรเงี้ยผมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น ผมรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้ณวันนั้น ผมสลายความ perfectionism ของตัวเองออกไปแล้ว ผมสลายความ ต้องดีที่สุดณจุดเริ่มต้นออกไปแล้ว ผมเริ่มแบบแย่ ผมเริ่มแบบอะไรก็ได้แค่ หรือจะเริ่มแบบดีที่สุดดีมากก็ได้ เริ่มแบบไหนก็ได้ ขอแค่เริ่ม ผมเริ่มออกกำลังกายโดยที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องออกกำลังกาย ผมก็เริ่มเท่าที่ผมหาข้อมูลได้ ผมก็เริ่มตามนั้น ผมลดน้ำหนัก เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมมีปัญหาอะไรบางอย่าง ผมจำเป็นต้องลดน้ำหนัก ผมก็ลดเท่าที่ผมมีความรู้ แล้วก็ค่อยๆพัฒนามาว่าเราควรจะปรับลดเพิ่มอะไร ถ้าผม ผมคิดว่าถ้า ถ้าเรารอให้ ให้ทุกอย่างมันพร้อมเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้ แล้วสิ่งที่เราเสียไปแน่ๆคือเวลาแต่ละวัน ตรงนี้ผมมองว่าเป็นต้นทุนที่สำคัญที่สุด ต้นทุนเรื่องเวลาเนี่ย เอาคืนไม่ได้แน่ๆ เอาคืนไม่ได้ ของบางอย่างอาจจะใช้ความเฉลียวฉลาดได้ในเวลาอันสั้น แล้วก็สร้างมันได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเรายังไม่มีความเฉลียวฉลาดนั้น หรือว่าความเฉลียวฉลาดนั้นยังไม่มาหาเรา ไอ้เวลาที่เรามีเป็นต้นทุนเนี่ย มันผลิตความเฉลียวฉลาดนั้นได้ในท้ายที่สุด หรือถ้ามันผลิตความฉลาดนั้นไม่ได้ เราก็ยังจะพอได้ทำอะไรบ้าง ดีที่สุดเท่าที่เราพอทำได้ ผม ผมคิดว่าการค้นพบเรื่องเนี้ยว่าไม่ว่าเราอยากจะทำอะไร ไม่ว่าเรื่องที่เราสนใจ ไม่ว่ามันคืออะไร ถ้าเราเจอเทคนิคใหม่ๆ เราก็พัฒนาไป แต่ถ้าเรายังไม่เจอ เราก็ทำเรื่องที่เราทำได้ สิ่งที่เราพอจะทำได้ ดีที่สุดที่เราสร้างได้ ผมคิดว่าผมน่าจะคิดเรื่องนี้ออกตอนที่โอนเงินไปจ่ายค่าเรียนเรียนเทรนเนอร์ฟิตเนสฟิตฟิตเนสกับโค้ชที่เขาสอนเทรนเนอร์ร่างกาย คือผมพยายามออกกำลังกายเองมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็ประมาณน่าจะ สองสาม อาทิตย์ราวๆเนี่ยแหละ แล้วก็นึกได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนประมาณ สี่ห้า ปี ผมรู้จักคนที่ทำเป็น personal coach train เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เขาทำออนไลน์ แล้วเขาก็ส่งตารางอาหารให้กับคนที่ส่งตารางอาหารให้กับคนที่เรียนกับเขา แล้วก็เขาจะไอคนที่เรียนเขาจะทำตามหรือไม่ทำตามก็เรื่องของเขา แต่เขาส่งตารางอาหารให้ แล้วก็ส่งตารางออกกำลังกายให้ว่าต้องออกกำลังกายอะไรเท่าไหร่ แค่นั้นเลย แล้วก็แพงด้วย น่าจะหลายพัน ซึ่งพอผมคิด ว่าผมจะออกกำลังกายผมเริ่มจาก ผมไม่ได้ผมกลับไปตามหาเขาอยู่ว่าเขาเป็นใครยังไงแต่ว่าผมไม่ได้คิดว่าต้อง ต้องพึ่งเขาแล้วผมคิดว่าผมพึ่งตัวเองแล้วผมเริ่มออกกำลังกายแบบที่ผมเข้าใจ ก็มีอยู่สามท่าที่ผมทำมาตลอดหลายวันที่ผ่านมาที่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มี ออกกำลังกายอยู่สามท่ามันก็ ไม่รู้ว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลแต่เราก็ อืมสร้างวินัยก่อนที่แรกก็ ภายในร่างกายจะเกิดความ ทนทานอะไรขึ้นก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็สร้างวินัยว่า เราทำมันทุกวันวันละนิดวันละหน่อย พอผมเจอว่ามีโฆษณายิงใส่ผมว่า เฮ้ยเนี่ยเทรนนิ่ง การทานอาหารแบบถูกสุขลักษณะ ถูก จริตถูกวินัยกับการออกกำลังกายเพื่อให้ได้จุดประสงค์อะไรบางอย่างของร่างกาย มาหาผมผมไม่ลังเลเลยที่ อ่ะโอเค เราจัดสรรเงินมาแล้ว ตรงนี้พอจะเจียดได้เล็กน้อยอะไรเงี้ยหลักร้อยไม่ถึงพัน ผมก็โอนเงินไปโรงเรียนผมนาทีที่ผมกดโอนเงินผมรู้เลยว่า ตรงเนี้ยคือเรื่องที่เราพอจะทำได้ผมอาจจะผิดก็ได้ในการที่โอนเงินไป โอนเงินไปเรียน แต่ก็มีอีกหลายความรู้มากที่สนับสนุนผมว่าไม่ผิด ไม่ผิดหรอกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เข้ามาหาเราแล้ว มันดีกว่าสิ่งที่เราพยายามลองผิดลองถูกเอง มันประหยัดเวลาเราได้เล็กน้อย ไม่ผิดหรอกผมก็โอนเงินไป ถ้ามันผิดอย่างมากผมก็รู้ว่ามันไม่ work ผมก็หาวิธีใหม่แต่ผมก็รักษาวินัยของตัวเองได้อยู่แล้วว่า ยังไงผมก็ต้องออกกำลังกายทุกวัน ถ้าไอ้ ไอ้วิธีการออกกำลังกายที่เขาแนะนำมามันจะทำให้ผมผิดทางก็ อาจจะผิดบ้างเรื่องอาจจะมีการเจ็บตัวขึ้นมาหรือ อาจจะได้ผลไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจซึ่งซึ่งตรงนั้นไม่มีแน่นอนไอ้ไอ้ความไม่ได้ดังใจเพราะว่าความ คาดหวังผมเป็นศูนย์ผมแค่อยากจะออกกำลังกายทุกวันผมตั้งใจแค่นั้นแต่เรื่องว่าได้ไม่ได้มันได้อยู่แล้ว แล้วก็เรื่องอาหารถ้าเกิด เขาส่งมาให้เราทานแล้ว มันไม่ตอบโจทย์เราว่าเออเราอยากได้ ผมเข้าคอร์สการลดไขมันถ้าเกิดผมทำไปแล้วไขมันมันไม่ลด ผมก็จะได้รู้ว่ามันไม่ work ซึ่ง ไม่ work ก็โอเค ผมก็ไปหาอย่างอื่นที่มัน work อ่ะก็ตัดตัวเรื่องนี้แต่ถ้าอย่างอื่นมัน work ผมก็คุ้มค่าแล้วว่าเออ เราลงทุนกับมันแล้วมัน work เนี่ยใช้เงินประมาณเท่านี้ work อ่า Grant Cardone บอกว่า เขาลงทุนกับการเรียนเยอะมาก แต่มีหลายอันที่มันไม่ work แล้วสิ่งที่เขาทำคือเขาก็ลืมมันไป เขาไม่ไม่ได้สนใจว่าอันไหนมันไม่ work ไอสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาจริงๆคือคอร์สที่มัน work อันไหนมัน work ก็ได้ผลละ เขาไปเรียน วิธีการ เรื่องอสังหาริมทรัพย์ของเขา วิธีการเซตกล้อง วิธีการทำ วิดีโอทำอะไรเงี้ย เขาก็ไปเรียนหลายอัน อันที่มันไม่ work ก็มี แต่อันที่ work มันก็เปลี่ยนชีวิตเขา เขาก็เรียนจนกว่าจะเจออันที่มัน work เขาเอากลับมาทำเอง เขาน่าจะเริ่มจากการทำเองก่อน แล้วพอเขาไปเรียนเสร็จปุ๊บ อันไหนไม่ work ก็ไม่ work ก็ไม่เป็นไร แต่อันที่ work ถ้ามันใช้ได้ มันมันเปลี่ยนชีวิตเขาเหมือนกันกับที่ผมกด สั่งซื้อคอร์สไป ถ้าคอร์สนี้ไม่ work ก็ก็ไม่ work แต่ถ้าคอร์สนี้มัน work ผมก็จะได้สิ่งที่ผมอยากได้ ซึ่งผมว่าถ้าใช้เงินซื้อได้มันไม่แพงเลย มันไม่แพงเลยเพราะมันประหยัดเวลาผม มันประหยัดเวลาผม และนี่คือสิ่งที่มันดีที่สุดณจุดนี้ที่เรามีที่เรารู้ที่เราพอ afford ได้ว่าเออเรา ตัวเลขที่เราต้องซื้อได้เนี่ยมันก็ไม่ได้แพง มันก็ไม่ได้แพงเราก็ ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไปของเราคือผมก็ทำเต็มที่ทุกวันแล้วถ้าผมเจอเรื่องที่มัน มันดีกว่าผมก็จะอัปเกรดมันไปอีก ตอนนี้ผมรู้สึกว่าการอัดเสียงมัน มันก็ดีในระดับหนึ่งแต่ถ้าผม move ไปถึงวิดีโอได้ ถ้าผมเลื่อนขั้นตัวเองไปถึงวิดีโอมันน่าจะ น่าจะ แพร่กระจายได้กว่าเดิมได้มากกว่าเดิมอะไรเงี้ยผมเคยทำวิดีโออยู่พักหนึ่งแต่ กลายเป็นว่ามันไม่ใช่จุดประสงค์หลัก เราเราเน้นที่เสียง ซึ่งพอเราทำเสียงเสร็จปุ๊บเราเห็นเลยว่าเออ ความสนใจมันเล็กน้อยเพียงเล็กน้อยผมก็มามองภาพ ที่แกรี่บอกว่า ความจริงเราเพิ่งเยอะเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปใส่ใจกับ คุณภาพแบบขั้นสุดมากนักเราใส่ใจปริมาณด้วย เพราะปริมาณเนี่ยจะทำให้คนเห็นเรามากแล้ว คนจะมาชอบบางชิ้นที่มีคุณภาพ จากปริมาณที่เยอะของเราหมายความว่า ถ้าเราจะวาดรูป เราชอบวาดรูปใช่ไหมเราอย่าเพิ่งวาดรูปแรก ให้มันดีที่สุดในโลกแล้ว ทำมันให้มันไม่เสร็จอยู่อย่างนั้นนะ เราต้อง ผลิตงานที่ เท่าที่เรามีความรู้ออกมา สักร้อยชิ้นก่อนคนอาจจะมามองรูปเราร้อยชิ้นแล้วชอบรูปเราสักหนึ่งรูปหรือสองรูป ก็ไม่เป็นไร เราก็ผลิตงานต่อไปอีกร้อยชิ้นคนอาจจะชอบรูปเรามากขึ้น เราอาจจะผลิตต่อไปอีกห้าสิบชิ้น คนอาจจะชอบรูปเรามากขึ้นผลิตต่อไปอีกสิบชิ้นคนอาจจะชอบทั้งสิบชิ้นเลยก็ได้แต่ว่านั่นคือเราทำมาแล้วสี่ร้อย สามสี่ร้อยรูป แล้วคนชอบสิบรูปซึ่ง ถ้าเขียนออกมารูปถัดไปแล้วคนชอบเลย ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่เราจะไม่ได้เรื่องพวกนี้เลยเราจะไม่ได้เรื่องพวกนี้เลยถ้า เราไปเริ่มทำงานชิ้นแรก แล้ว บรรจงให้งานชิ้นแรกมันสวยที่สุด บรรจงให้งานดีที่สุดเลยตั้งแต่ชิ้นแรก ซึ่ง ผมมองว่าผม ทำพลาดณจุดนี้ จุดนี้คือสิ่งที่ ผมทำน้อยเกินไป ผมทำน้อยเกินไป ผมกลัว ว่าคนจะไม่เห็นด้วยว่าวิดีโอผมไม่สวย ผมกลัวว่าคนจะ มองว่าผมเฟล ว่าทำวิดีโอแล้วมัน ดูไม่ได้ มัน มันเริ่มต้นได้ไม่ดี ผมเลยไม่ไม่ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องวิดีโอ แต่ว่า สิ่งที่ผมน่าจะต้องเริ่มทำก็คือผมก็ ต้องต้องสร้างวิดีโอขึ้นมา เราก็ปล่อยวิดีโอที่เป็นวิดีโอบ้าง เพราะว่าผมรู้ว่ามีคนดู สิ่งที่เป็นวิดีโอมากกว่าฟังเสียงอย่างเดียวในตอนนี้ ผมเริ่มทำเว็บไซต์แล้ว แต่ผมก็ยังไม่กล้าแชร์ เพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าแชร์ไป กลัวคนจะไม่เห็นด้วย กลัวคนจะ รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่เราคิด แต่พอเรามาลองย้อนกลับไป มันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอ ถ้าคนร้อยคนเห็นแล้ว เก้าสิบคนไม่ชอบ แต่หนึ่งคนได้ประโยชน์ ผมว่าหนึ่งคนนั้นได้ประโยชน์ ผม ผมว่า เราดีใจแล้ว แล้วเราค่อยๆพัฒนาไป ครั้งต่อไป โพสต์ต่อไป อาจจะคนเห็นด้วย สองคน มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี เท่าที่เรามีความรู้ ผมว่ามันทำได้หลายอย่างมากๆ แต่ตอนนี้ผมทำน้อยเกินไป ในเรื่องของการสร้างผลงาน ผมเริ่มเข้าใจเล็กๆแล้วว่าทำไมแกรี่บอกให้เราผลิต ห้าสิบชิ้นต่อวันก็ได้ถ้าเราผลิตไหว แต่ตอนนี้คือผมพยายามทำ หนึ่งหรือสองชิ้นต่อวัน แล้วคิดว่า โอเค เราอยู่บนเส้นทางเดี๋ยวมันจะพัฒนาเอง ซึ่งการเดี๋ยวพัฒนาเองมัน มัน มันไม่ใช่ มันไม่มี มันคือเราอยากพัฒนาไปแล้วเรา ก็ทำไปแล้วเราไม่กลัวว่ามันจะผิด เพราะนั่นดีที่สุดที่เรามีนะตอนนี้ ตรงนี้แหละคือ ตรงนี้แหละคือหัวใจสำคัญ ถ้าเรารอให้มันดีกว่านี้ เราไม่ได้ทำ เอาดีที่สุดณวันนี้ที่เรามีแล้วทำตามนั้น ผมว่าไม่มีอะไรแย่ ไม่มีอะไรเลวร้าย ดีที่สุดของวันนั้นก็คือดีที่สุด แล้วมันจะค่อยๆพัฒนา ดีที่สุดของแต่ละวันไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราผ่านแต่ละวันไปเรื่อยๆ เราทิ้งเวลาไป เราเบิร์นเวลาไปเรื่อยๆ เราหมดเวลากับมัน แต่ถ้าเราไม่สร้างดีที่สุดของแต่ละวัน มากที่สุดเท่าที่เราทำได้เนี่ย เราปล่อยโอกาสไปเปล่าๆ ถ้ามีเรื่องที่ ถ้ามีเรื่องที่อยากจะทำ สิ่ง สิ่งที่ผมมารีวิววันนี้ คือผมมีเรื่องที่อยากจะทำ แต่ผมรู้สึกว่า ยังไม่ทำหรอก เดี๋ยวรอให้มันมี ไคลแม็กซ์ อะไรบางอย่าง มีจุดเปลี่ยน รอวันเลิกดี รอ ทำไอ้นั่นก่อน ทำไอ้นี่ก่อน คือผมมาคิดนะ ผมรู้สึกเสียดาย สิ่งที่ผมคิดว่าจะอัดวิดีโอให้มันดีก็คืออาทิตย์หน้า ผมจะไปรับเสื้อ ถ้าผมใส่เสื้อผมน่าจะดูดีอะไรเงี้ย แต่ถ้าว่าถ้าผมเริ่มไปก่อนแล้วมันถ้ามันดูไม่ดีก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ผมก็ได้งานเพิ่มอย่างน้อยเจ็ดชิ้น แล้วอาทิตย์หน้าถ้ามันดีก็เป็นชิ้นที่แปด แต่ถ้าอาทิตย์หน้าเราได้เสื้อแล้วเราก็รู้สึกไม่พอใจแล้วเราทำไปชิ้นเดียวแล้วเราไม่ได้ทำต่อ โอ้โหนี่ ผมว่าจากจะได้แปดชิ้นเราได้ชิ้นเดียวเราหยุดทำด้วย ชิ้นที่เก้าก็ไม่ได้ ชิ้นที่สองก็ไม่ได้ ผมว่านี้มันมันมันดูเลวร้าย มันดูเลวร้ายกับคนที่อยากจะพัฒนาตัวเอง แต่มันมันเป็นความรู้สึกที่ ก็ ลึกซึ้งกว่าจะเข้าใจเหมือนกัน ผมก็ทำงานมาตั้ง ห้าหกสิบชิ้นจนกว่าจะรู้สึกว่า ต้องทำแบบนี้ ทั้งๆที่ฟัง ฟังฟังคลิปเสียงมาตลอดอ่านหนังสือมา สักระยะหนึ่งแล้ว ก็ยังเพิ่งจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องทำเลย ทำไมเราถึงต้องเอาแค่ดีที่สุดของวันนั้น แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปอะไรเงี้ย แต่ก่อนหน้านั้นก็ยังไม่ได้เข้าใจว่าทำไม ทำไมจะต้องทำแบบนี้ จนตอนเนี้ยก็เริ่มเข้าใจ เริ่มเข้าใจมันในระดับหนึ่งว่า การรอต่างหากที่มันเป็นเรื่องที่แย่ การไม่มีคนคอมเมนต์ต่างหาก การไม่มีคน ได้เห็นผลงานของเราที่เราไม่กล้าผลิตของมันออกมา เพราะว่ากลัวมันไม่ดีต่างหาก นั่นคือเรื่องที่แย่ที่สุด ไอ้การทำแล้ว มีคนมองว่าไม่โอเค ไม่ใช่เรื่องที่แย่ เพราะว่ายังไง เราก็ไม่ได้สนใจว่าเขาจะมองว่าไม่โอเคหรือโอเคกับเรา แต่เราได้ผลิตผลงานตามที่ ตามที่เราอยากทำ เรามีความกลัวในการสร้างผลงานอยู่แล้ว เรากลัวว่าคนอื่นไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว ไม่ว่าผมจะพูดว่าอย่ากลัว แต่สุดท้ายผมก็รู้สึกว่า เรากลัว แต่ ถ้าไม่ผลิตผลงานที่ดีที่สุดของแต่ละวันออกมา เราจะไม่ได้ทำอะไรเลย ผมก็จะไม่ได้ สร้าง อะไรเลย เพราะฉะนั้นผมจะต้องท้าทายตัวเองว่า ผมจะสร้างสิ่งที่ สิ่งที่ดีที่สุด เอาแค่ดีที่สุดของวันนั้นของความรู้ณอายุเท่านั้นวันนั้นที่ผมมี ผม ผมคิดว่ามันเพียงพอ ถ้ามันไม่เพียงพอผมจะค่อยๆพัฒนามันไปเรื่อยๆ ผมอยากจะรู้สึกว่าโอเคผมแพ้ โอ้โห มาแล้ว ความรู้สึกอยากแพ้มาแล้ว ความรู้สึกอยากแพ้มาแล้ว อยากแพ้แบบ เออ เพิ่งเข้าใจเหมือนกันแฮะ ความรู้สึกอยากแพ้แบบ เราจะ move ไปข้างหน้า เราจะเดินหน้าต่อไป ทั้งๆที่เรายังไม่รู้อะไรกับมันเนี่ย เราทำไปแล้วเรารู้ว่า คนอื่นมามามองเราว่า อะไรก็ไม่รู้แหละ เออ แล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็ยังไม่ได้ดีมากเท่าที่ในหัวเราจินตนาการ แต่เราก็ทำ เราก็ทำเท่าที่เราทำได้ดีที่สุดของวันนั้น ซึ่งอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่เราคิดไว้ นั่นคือความแพ้ในความคิด แต่ความจริงเราชนะ ถ้าใครเจอปัญหาที่ไม่กล้าเริ่มลงมือทำผมผมบอกเลยว่า เวลามันไม่เคยรอใคร เอาที่ เราพอทำได้นะวันนี้ทำเลย พรุ่งนี้ว่ากันถ้ามีความรู้มากขึ้น แต่อย่ารอให้ ถึงวันที่เก่ง วันที่พร้อมวันที่ ทำเลย วันนี้รู้แค่ไหนทำแค่นั้น แล้วพรุ่งนี้ถ้า ฟ้าประทานอะไรมาให้ก็พัฒนามันไป แต่ถ้าฟ้ายังไม่ประทานก็ทำไป ไม่ต้องกลัวว่าใครจะว่ายังไง เพราะว่า เราทำดีกว่านี้ร้อยเท่า ยังไงก็มีคนต่อว่าเราอยู่เหมือนเดิม ทำเลย ด้วยรักนะครับ สวัสดีครับ